ฉันเข้าใจทุกอย่างดี เรื่องของเรามันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ
นี่คุณ แต่ผมเครียดจริงๆนะคุณ ผมขอร้องแหละ คุณกลับไปก่อนไป คุณร้องไห้ทำไมอ่ะ ผมพูดอะไรแรงไปหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ไม่ใช่ความผิดคุณหรอก ฉันแค่กลัว ว่าพี่อินเขาจะตามมาทำร้ายฉันอีก
ถ้าคุณบอกว่าอินไม่ได้รักคุณ เขาทำร้ายคุณ คุณก็ควรเลิกกับเขานะ
ฉันก็พยายามอยู่ค่ะ แต่คุณอย่าเพิ่งไล่ฉันไปไหนได้ไหมตอนนี้ ขอฉันอยู่ที่นี่กับคุณสักพัก ฉันสัญญา ว่าฉันจะไม่ทำให้คุณเดือดร้อน ถือว่าเห็นใจฉันเถอะนะ ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะฉันไม่กล้ากลับไปเจอพี่อินนะฉันกลัวว่าเขาจะฆ่าฉันนะ ถือว่าช่วยฉันเถอะนะคุณ ฉันไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนฉันไม่มีใครแล้วอ่ะ ฉันก็มีแต่ คุณคนเดียว ที่พอจะช่วยฉันได้ พอเล่ามาถึงตอนนี้ พี่อ้อยพี่ฉอดก็คงอยากจะถามใช่ไหมคะ ว่าหนูรู้สึกผิดบ้างหรือเปล่า ที่เลือกเดินหน้าแก้แค้นต่อไปแบบนี้ หนูคงตอบว่าไม่ค่ะ เพราะคนที่ทำผิด ก็สมควรได้รับผลจากการกระทำของตัวเองไม่ใช่หรอคะ
ความรักคืออะไรให้ได้มีคนใฝ่หามากมายจนใครบางคนเลือกจะยอมทิ้งทุกสิ่ง เพื่อให้ได้มันมาทั้งที่ความรักทำให้ใครต้องทรมานทำร้ายใจจนแทบจะเป็นจะตายแต่แล้วก็ยังต้องการที่จะครอบครองมันเอาไว้ต่อให้โดนน้ำแหลมคมทิ่มแทงก็แกล้งแสดงว่าไม่เป็นไรหลอกตัวเองซ้ำๆ